สีบิดบ,บานๆบ่มียังเนาะอายุหากินแบบบานๆสอนบิงสอนแยงคอยคำลงแดงใส่เวทกลางม่องน,น,นี่ปปูบ่ปัปลาัาชวนปุ้งเนาะ เงฮ้ยทายดีเฮ้ยทายดีคุยทายหัวไปให้นี่ยเพื่อนขวบเพื่อนกหายไปหมดกําำนึ่ง จะคนนีด้วมเบทุกคนบ่เนีแบ่งกันเพื่อถวยบ่ได้เลยต้อกินต้องกันเลยจะประอางหัวตอี หาอยู่หากินตามแบบวิธีกลางเบ็ดกลางมองสนอนแยงนะหรือว่าตักนอเอาสวิงตักเอาเนาะวิตวิธี อยู่น้ำเม่น้ำคลองหรือว่าเม่น้ำโค้งให้เบียบป่านหฮาหายอยู่หากินหาได้สำไรก็กินสำนันโดดไหมฮัมโดดไหมลุงไปสอนอีกลุงไปสอนอีก นี่สอนบิงเนาะประตูคอนใซดเบดนะกับสอนบิงาอยายุหากินแบบบานๆทั้งนี้ก็สอนแยง bạn hầu mỗi mi nhân đài khỏi khăm rung đen im đấy bỏ sơn nhang sơn là sơn đính cái im đấy và sơn kinh nam หาอยู่หากินแบบบานๆล,ลงไปอีกลงไปอีก ไปคนเด้สุดคนฮหมโมหับพวกคนเอ้ กรจบลิปแต่เพียงสมนต้กอนเด้อ